สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นการอ่านดวงนะคะ ด้วยพลังงานไพ่คู่บุญนะคะ อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานในใจอยู่แล้วนะคะ ขอให้ไพ่เปิดเรื่องราวของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ ออกมาได้แม่นยำชัดเจนนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ เป็นไพ่ประจำตัวนะคะ หมายเลขนะคะ สามสิบห้า ศึกษาหาความสุขนะคะ เอ่อ คู่สมพลเนาะ ก็หมายถึงถ้าพูดถึงตัวเลขจะมีคนสนับสนุน มีคนช่วยเหลือ ศึกษาหาความสุข มันก็หมายถึงท่านจะใช้ชีวิตแบบมีความสุข อ่า ในการทำงาน ในการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ในการใช้ชีวิตประจำวัน ท่านจะรู้สึกว่าชีวิตของท่านมันชิลๆแล้วล่ะ อ่า ทุกอย่างมันมาถึงแห่งความสำเร็จแล้วนะคะ ไพ่จึงเขียนว่าคำว่าสุขนะสุข สอสระอุขอไข่นะคะ คือสุขจริงๆ ไพ่ใบนี้สุขแบบอิ่มบุญอิ่มใจอะไรประมาณนั้นนะคะ พลังงานใบถัดไปตำแหน่งการเงิน ไพ่บอกว่าหมายเลขเจ็ดสิบหก พื้นที่แห่งความเมตตาเป็นรูปพญานาคเลยนะคะ พญานาคนั่งอยู่บนเหมือนกับเขาเรียกว่าบัลลังก์หรือเอ่อ บนสิ่งที่ หมายถึงอำนาจนะนะคะ หมายถึงอำนาจ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าพื้นที่แห่งความเมตตา ท่านก็จะได้คนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของงาน เรื่องของเงินเรื่องของรายได้เข้ามา เพราะว่าอะไร เพราะเป็นสิ่งที่เขาให้เรา ด้วยความรักความเมตตานะคะ การที่เราทำงานไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าเราไม่มี เอฟ ซี ที่รักเมตตาเรา ไม่มีลูกค้ามาสนับสนุนเรา เราก็อยู่ไม่ได้นะคะ อ่า อย่างอาชีพหมอดูก็จะต้องมี เอฟ ซี อ่า มีท่านผู้ชมที่เข้ามาฟัง อ่า แม่ไผ่ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน แสดงว่าท่านจะต้องมี เอฟ ซี มีคนให้ความรัก ความเมตตาเป็นคู่ค้าคู่สัญญาเป็นลูกค้าที่จะ เอ่อ สนับสนุนกันแบบ ไปเป็นแบบยาวนานไปเลยอะไรประมาณนั้น เงินก็จะต้องเข้ามาเป็นกอบเป็นกำจาก จากความรู้ความสามารถจากการวางตัวของท่านนี่แหละ นะคะ ความใจดีของท่านหลายๆอย่างนี่แหละค่ะ ความน่ารักการวางตัวที่ดีท่านถึงได้สิ่งดีๆ เหล่านี้เข้ามาในชีวิตนะ ได้ลูกค้าชั้นเยี่ยมชั้นยอด นะคะ อย่างนั้นน่ะนะคะ รายได้ก็จะเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ต่อไปในตำแหน่งสหชะการคอนโทรล การ control นะคะคือเป็นรูปคนถือลูกโลกนะฮะ สิ่งสากลเพราะฉะนั้นอันนี้แปลว่าการเดินทางก็ได้ถ้าใครคิดเดินทางก็ได้เดินทางไม่ว่า ต่างประเทศก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปอิงความหมายทางโหราศาสตร์ตลอดนะ อ่าถือลูกโลกด้วย เดินทางแล้วได้ความสำเร็จได้เงินได้ผลประโยชน์ เพราะเป็นสากล และท่าน control ท่านทำทุกอย่างได้อยู่ในมือของท่านเห็นไหมฮะตามหน้าไพ่เลย นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านมีเป้าหมายจะไปตกลงเจรจากับลูกค้ารายนี้ ท่านก็จะได้สำเร็จ นะท่านจะเดินทางไปทำอะไรในสิ่งที่อยากทำก็สำเร็จนะคะ โอ้โหดูดิ สมปรารถนาเลยเห็นไหมฮะลาภก้อนใหญ่ๆเลยปลาคือโชคลาภในทางฮวงจุ้ย ปลากับน้ำเห็นไหมฮะอ่าอยู่ด้วยกันเนี่ยโชคลาภเข้ามาเต็มๆนะคะ โชคโชคลาภเข้ามาเต็มๆโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตและที่บ้านท่านก็ อาจจะมองถึงมีเรื่องของพลังงานโชคลาภเข้ามามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูล ครอบครัวอยู่กันแบบมีความสุขพี่น้องดีสนับสนุนกันดีรักใคร่กันดีได้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งโชคลาภเหมือนกันค่ะตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งบุตตะตีโกลลัคนาผู้มีอำนาจค่ะท่านจะเป็นผู้มีอำนาจบารมีได้นะคะ อืมท่านประสบความสำเร็จคนนับหน้าถือตาเป็นคนมีชื่อเสียงมีอำนาจ นะคะมีคนให้ความยำเกรงก็ได้เพราะฉะนั้นการที่คนศรัทธาเขาให้ความเชื่อถือนับถือนี่แหละ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาวุธอย่างหนึ่งในตัวตนของเรานะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนเขาได้นับถือเราได้เชื่อถือในตัวเรา และเราก็วางตัวดีแบบเนี้ย ไม่ถือตัวเข้ากับคนอื่นได้ง่ายเห็นไหมคะพลังงานของท่านน่ะมีความเมตตาท่านก็มีความเมตตากับคนอื่น คนอื่นเขาก็ดีกับท่านเนี่ยแบบเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ ย้อนกลับมา ทำให้ท่าน ได้ผลประโยชน์จากจากการทำความดีของท่านนั่นแหละ นะคะหรือลูกน้องบริวารเพราะเป็นตำแหน่งลูกน้อง ก็ให้การสนับสนุน รักซื่อสัตย์นับถือท่านเป็นอย่างดีหรือท่านมีลูกลูกก็เป็นอภิชาตบุตรได้นะคะ ในตำแหน่งศัตรูไพ่สวยอ่ะ พักผ่อนโอ้แบบนี้เบรกเลยไม่มีศัตรูแล้วค่ะ หยุดแล้วค่ะ อ่านะคะศัตรูก็กลับมาเป็นมิตรไม่มีการคิดร้ายอะไรกันอีกต่อไป นะ อืมท่านก็รีแลกซ์ผ่อนคลายได้อ่ะเพราะไพ่บอกว่าพักผ่อนสบายกายสบายใจเหมือนไพ่ตัวตนขึ้นความสุขหมายเลขสามห้านั่นแหละค่ะนะต่อไป ในตำแหน่งคู่ครองค่ะ คู่ครองคนรักนะใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ท่านจะได้คู่ดีแหละ คู่มีความสามารถหลากหลาย นะคะหมายเลขสามหนึ่งสนับสนุนเป็นตำแหน่งเล็งลัคนาด้วยมันไม่ได้แปลคู่อย่างเดียวมันแปลว่าลูกค้าก็ได้ผลประโยชน์ที่เข้ามาก็ได้เข้ามาเยอะก็ได้เพราะความหมายคำว่าหลากหลาย และเข้ามาเพราะความสามารถของท่านก็ได้ด้วย ถ้ากรณีแปลเป็นลูกค้านะคะเพราะมันจะแปลคู่ก็ได้เป็นลูกค้าก็ได้ คนให้การสนับสนุนก็ได้แต่ถ้าเป็นคู่รักก็แปลว่าคู่รักท่านมีความรู้ความสามารถ ที่จะเหมือนกับเสริมพลังงานทำให้ท่านเนี่ย เอ่อได้อืมได้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะ คู่นี้ก็มีส่วนสำคัญนะทำให้ภาพลักษณ์เราดี หรือไม่ดีก็ได้อยู่ที่คู่แต่เนี้ยคู่เสริมดวงค่ะ ในตำแหน่งสุขภาพ นะคะผู้มีเมตตาค่ะ ไพ่แบบนี้ระวังการนั่งนานๆไม่ออกกำลังกายแค่นั้นนะคะจะปวดเมื่อยไม่มีอันตรายนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเคยมีปัญหาอะไรกินแหนงแคงใจกับผู้ใหญ่ จะปรับความเข้าใจกันได้ผู้ใหญ่จะยังกลับมานะหรือท่านเองก็อาจจะ เหมือนอ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้อภัยถ้ามีปัญหานะคะ อืมหรือถ้ามีในเรื่องการมอบหมายงานอะไรที่ค้างคาอยู่ยังไม่สำเร็จลุล่วง ก็จะสำเร็จลุล่วงนะคะ งาน สำเร็จก็จะทำให้ท่านมีผลงานมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง จากที่เราคิดว่าเราทำได้ไหมเราทำได้แล้วนะคะ และท่านเป็นคนที่ยังเก็บเล็กผสมน้อยเพราะฉะนั้นต่อให้ท่านจะซักเซสประสบความสำเร็จแล้ว ในเรื่องงานท่านก็ยังไม่หยุดนะท่านก็ทำของท่านไปเรื่อยๆ เพื่อความมั่นคงระยะยาวๆ ท่านจะไม่หยุด นะอะไรทำได้ก็จะทำนั่นแหละ ความหมายคำว่าเก็บสะสมคือเป็นคนที่ เก็บสะสมไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือ อ่าความรู้ประสบการณ์ อ่าเก็บสะสมในเรื่องการสร้าง ตัวเองเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นมากขึ้น จน เหมือนเก้าอี้การทำงานไม่มีใครจะมาเลื่อยขาเก้าอี้ได้เพราะมันมั่นคงนั่นเอง โอ้โหโชคลาภเข้ามาเต็มๆเลยค่ะช้าง คือพระพิฆเนศได้ไหว้ขอพรได้หมายเลขหกสามสองสามเจ็ดหก สามห้า นะคะเป็นพลังงานโชคของท่าน ใบสุดท้าย หมายเลขสองเก้าปลอดภัยกวดวัคซีนค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเข้ามาทำอันตรายท่านได้นะเพราะไพ่บอกว่ามี ความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคง มีอะไรป้องกัน มีโล่กำบังอย่างเงี้ย ตามหน้าไพ่เลยเนี่ย นะ อยู่รอดปลอดภัยทุก ทุกอย่างไม่มีปัญหานะคะ สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายได้นะคะ โอเค มาต่อด้วยดวงความรักค่ะ ดวงความรักคนมีคู่ชาวกรกฎค่ะ พลังงานของชาวกรกฎก่อนนะคะ Nine of Wands พลังงานของความโดดเด่นนะคะ แปดไม้เท้า การเติบโต ความมั่นอกมั่นใจ ท่านคงประสบความสำเร็จในที่หน้าที่การงานแน่นอน เพราะพลังงาน เรื่องของงานเรื่องของธุรกิจนะคะ แต่ถ้าแปลเรื่องของความรักก็จะพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น เขากำลังเดินทางมาหาคุณ โอ้โห มีความสุขค่ะ ใส่ชุดสีชมพูเลย เจ็ดถ้วย ความคิด ความฝัน ความหวัง ในเรื่องของความรักเป็นจริง อืม นะคะ การรอคอย จะมีความสุขได้ สิ่งที่ท่านรอ สิ่งที่ท่านปรารถนานะคะ มันจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดคาดฝัน โอ้โห เขาจะมั่นคง และอาจจะไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายนะคะ Tower ขยายไพ่ สี่ไม้ แล้วก็มีไพ่พระสังฆราชเข้ามานะคะ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะคลี่คลายปัญหาต่างๆที่ยืดเยื้อมานาน ความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆ มันจะกลับมามีปฏิกิริยาที่เหมือน เอ่อ ความร้อนแรงอ่ะ เหมือนไพ่นั่นแหละค่ะ ร้อนแรงหวือหวามีความสุขเกิดขึ้น มี passion ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ตัวเขาค่ะ Temperance พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาคุณเลยค่ะ สามดาบเขาก็จะบอกว่า เขาไม่สบายใจเลยอะ ที่ขัดแย้งกับคุณ อืม คิดถึงกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ย คิดถึงคุณมาก ขอความเห็นใจนะ ขอความรักนะ ขอเริ่มต้น เข้าใจด้วยอะไรประมาณเนี้ย เขาจะออดอ้อนคุณมากๆเลย อืม แล้วคุณจะทนไหวเหรอ อย่างเงี้ย สิบเหรียญในที่สุดคุณก็จะต้อง ให้ใจกับเขาแหละ เพราะเขาเข้ามาครั้งเนี้ย มันไม่ มันไม่ใช่เข้ามาแบบ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือ อาจารย์มองไพ่นี้มันคือผลประโยชน์ อ่า อาจจะ support คุณเงินก้อนโตๆอ่ะ เออ อืม อาจจะเป็นเรื่องอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยซ้ำ อืม นะคะ ยิ่งถ้าใครเป็นคู่ครองแบบชีวิตคู่เนี่ย อาจจะซื้อบ้านหลังใหม่ คอนโด คอนโดหลังใหม่ให้ก็ได้ The Magician ท่านจะได้ข่าวดีอ่ะ นะคะ โอ้ หมายเลขสี่เหมือนกันเลย สี่ดาบกับสี่เหรียญต่างคนต่างคอยกันอยู่ ต่างคนต่างคิดถึง ว้าว Judgment เห็นไหม เปิดตัว Return การปรับความเข้าใจ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ขอไพ่สรุปค่ะ ไพ่สรุปความสัมพันธ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ความผูกพัน The Hangman นะคะ ไพ่นี้มันเป็นรูปเชือกมัดไว้นะคะ โอ้โห นี่ เป็นครอบครัวนะคะ Wheel of Fortune หมายเลขสิบ เป็น Family กัน ผูกพันตลอดไป นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น บอกรักคุณ คุณเท่านั้นที่เขาปรารถนาที่จะอยู่ด้วย แต่งงานด้วย หรือแต่งงานอยู่แล้วถ้ามีปัญหากัน ยิ่งจะทำแบบให้คนรู้ถึงความเคลื่อนไหวว่ารักคุณมากแค่ไหน มันไม่ใช่แค่คุณเห็น แต่คนในสังคมเห็นนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยนะ ต่อไปนี้คุณจะไม่ทุกข์ทรมานใจกับสิ่งที่เคยมีเคยเป็นนะคะ สิ่งที่คุณคิดว่ามันยากเหลือเกินนะ ใบสุดท้ายคำตอบ โอ้โห Lover ดูดิ คำตอบ คำตอบให้คุณค่ะ เขารักคุณปรารถนาคุณคนเดียว จริงๆ นะคะ นี่ไพ่ให้คำตอบแล้วนะ โอเค มาดูใจเขาผ่านไพ่ค่ะ ข้อความความรู้สึกที่อยากจะบอกผ่านไพ่ในสิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะ Key of the Love ค่ะ ถอดหัวใจเข้ามา เขาอยากบอกอะไรผ่านไพ่บ้าง อะไรที่ยังไม่ได้บอกคุณ บางครั้งคนก็ปากหนัก อยากบอกรักก็ไม่กล้าบอกรักก็มีนะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ฟ้าหลังฝนนะ เขาบอกว่าต่อไปนี้ชีวิตของเราเหมือนฟ้าหลังฝนเลย จะทำให้คุณมีความสุข หัวใจวนกลับมาเหมือนเดิม โซ่ทองของใจนะ ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความปรารถนาความต้องการของหัวใจที่เขามีต่อคุณได้ เป็นความจริงสัจธรรม ความจริงซื่อสัตย์คู่ศีลเสมอกัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกค่ะ ขอพลังงานไพ่ Romance Angel ค่ะ ข้อความจากไพ่ที่เป็นการสื่อจากใจเขา เขาบอกว่าการที่ได้รู้จักคุณเนี่ย มันคุ้มค่ามากๆเลยนะ เป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจและมีความสุขที่สุดที่มีคุณอยู่เคียงข้างค่ะ ใบถัดไปค่ะ เขาปรารถนาในตัวคุณ อยากแสดงความรักต่อคุณเร็วๆนี้จะได้เจอกันค่ะ เขาจะเปิดทุกอย่างกับคุณ เปิดใจ บอกทุกเรื่องราวของเขา อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ค้างคาในใจคุณ จะได้รับการเปิดให้คุณได้ถามไถ่ได้ทุกเรื่อง เปิดได้นะคะ เปิดใจเลย Keep an open mind นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาสื่อสารผ่านไพ่ข้อความในใจเขา โอเค มาต่อด้วย คนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสด อืม ได้ข่าวดีแน่นอนแบบนี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์ที่เจอความรักเพราะสังคมโซเชียลได้นะ สองไม้เท้าอ่ะ อืม หรือจากการเดินทางก็ได้ เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนแล้วเจอเอาบนเครื่องอย่างเงี้ยก็ไม่แน่นะคะ อืม เจอกันร้านอาหารร้านคาเฟ่ก็ได้ อยู่แล้วก็ปิ๊งปิ๊งใครบางคน อ่า นะคะ แบบไม่คาดคิดคาดฝัน อุ้ยประทับใจเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จากที่เคยเหงาเคยเศร้า อ่า นะคะ อืม ในความเสียใจในอดีต แต่พอคนนี้ อ่า เข้ามาเจอกับคนนี้ อืม รู้สึกพึงพอใจ อยากเปิดใจ อยากตัดสินใจ ที่จะเปิดใจ จะไม่ปิดกั้นตัวเองอีกต่อไปนะคะ พลังงานคนโสดบอกอย่างนั้นเลย และเขาคนนี้จะรุกคุณมากแค่ไหน ไพ่สตาร์ อยากเปิดตัว อยากเปิดใจ อยากทำให้คุณมีความสุข อยากให้คุณลืมอดีตที่เจ็บปวด น่าจะมีการพูดคุยในเรื่องราวในอดีตความสัมพันธ์อะไรที่คุณไม่สบายใจนะคะ การพูดคุยการสื่อสารนะคะ ก็จะเอ่อเปิดใจกันมากขึ้น แล้วเขาอยากเข้าไปเยียวยาไปดูแลคุณ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายลูกติดก็ได้ หรือเป็นรักต่างวัยก็ได้นะ ที่เปิดขึ้น ที่ไพ่เปิดขึ้นมา คนคนนี้จะจริงใจ เพราะมีไพ่พระสังฆราช จะทำให้คุณเปลี่ยนใจมาชอบเขาได้นะเนี่ย ขอไพ่สรุปค่ะ Strength ไม่ไปไหนหรอกแบบนี้ ราชินีพระจันทร์เสน่ห์คุณก็ดึงดูดเขาให้เขาลุ่มหลง หลงไหลหัวปักหัวปั๊มได้อะดีวิล โอ้โหเนี่ย เห็นไหมคนนี้อยากที่จะจริงจังเปิดตัวคุณแบบรวดเร็วทันใจนะแบบนี้นะ เอ็มเพสกับหนึ่งไม้อะนะคะ เขาเองก็อาจจะเคยเป็นประเด็นปัญหาคล้ายๆคุณมาก่อนนะนะ มันจึงมีไพ่ที่แสดงถึงความเอ่อพลังงานคล้ายๆกันเกิดขึ้นและจะประสบความสำเร็จได้ เพราะมีความรู้สึกที่เคยผิดหวังล้มเหลวมาก่อนเหมือนกัน มีอดีตที่เจ็บปวดมาเหมือนกันนะ ก็จึงเข้าใจความรู้สึกของกันและกันได้ดี และจะมาเติมเต็มในส่วนที่ขาด นะให้กันและกันมีความสุข พวกคุณจะสมหวังในรัก เพราะเขาคนนี้ให้ใจคุณ แสดงออกที่ชัดเจนกับคุณ ไม่ก้ำไม่ก้ำกึ่งอ่ะ ไม่กึกกึกกักกักอะไรแบบนั้นอ่ะ เออนะคะมันมันเป็นแบบความเด็ดขาดความชัดเจนนะคะ Strength ไพ่พระสังฆราชขึ้นมา เขาอยากให้คุณมีความสุข เขาให้เกียรติยกย่อง เห็นไหมคะไพ่ออกมาดีมาก โอเคนะคะ อาจารย์ขอจบการพยากรณ์ให้ชาวกรกฎท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ